สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมไม้ใบในสวนของเรานะคะ อันนี้จะเป็นพวกพลูฉลุนะคะ มีหลายอย่างนี่เป็นพลูจีบนะคะ วันนี้จะพามาดูนี่เลยค่ะออมชมพู ตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ออมชมพูนะคะลักษณะใบของเขา นี่นะคะพื้นใบก็จะออกสีชมพูเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะคะเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ กระถางเนาะ นี่เห็น นี่นะคะส่วนตรงนี้จะเป็นพวก ออมเงิน ออมเงินแคะใบใหญ่เนาะ นี่นะคะ ส่วนออมชมพูนะคะ ของจะเข้าอีกทีนะคะประมาณวันที่สามสิบ มิถุนาเนาะเดี๋ยวของจะเข้านะคะกระถางหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ไม่รวมส่งนะคะตัวนี้ เผื่อเพื่อนๆสนใจก็ลองทักกันมาได้นะคะออมชมพูก็จะเป็นไซส์ ประมาณห้านิ้วนะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์ อันนี้กระถางแปดนิ้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนห้านิ้วกับแปดนิ้ว ห้านิ้วก็จะเป็นประมาณนี้ไซส์แบบนี้ ไซส์เล็กหน่อย อันนี้ห้านิ้วอันนี้จะเป็นแปดนิ้วเนาะ อันนี้ไม่ใช่ออมชมพูนะคะ คนละตัวกัน ที่เราขายต้นไม้ก็สอบถามกันมาเยอะเนาะก็จะบอกว่าตอนนี้เหลือแต่แม่พันธุ์นะคะ ก็จะเข้าอีกทีสามสิบเนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทักกันมาได้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะกอของเขานะคะ อ่าอันนี้ก็จะใหญ่หน่อยเนาะนี่ฟอร์มประมาณนี้เลยกระถางแม่พันธุ์นะคะ สวยค่ะ ตัวนี้สวยมากแต่ตัวพิงค์สปอร์ตของเราไม่มีนะคะ นี่ลักษณะใบก็จะเป็นสีชมพูเข้มเลยนะคะตอนออกมาใหม่ๆก็จะมีสีชมพูพอใบเริ่มแก่นะคะก็จะออกแบบจืดหน่อยนะคะแต่ก็ยังคงสีชมพูเอาไว้เนาะ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ ตัวนี้นะคะยอดเขาก็จะเริ่มมีไหลนะคะเดี๋ยวจะให้ดูยอดอันนี้แม่พันธุ์กำลังเริ่มแตกยอดใหม่แตกหลอดมาใหม่นะคะ กำลัง ตัวนี้ยังไม่มีรากอากาศลอยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตัวที่มีรากอากาศลอยเนาะจะได้รู้ว่าการขยายพันธุ์ของเขาทำยังไงอ่านี่นะคะออมชมพูที่ว่าเราตั้งเป็นแม่พันธุ์นะคะ ลักษณะการขยายพันธุ์และไหลของเขานะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองชมกันก่อน นี่นะคะ อันนี้คือกกกอของเขานะคะก็จะแตกเป็นพุ่มอย่างนี้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วนะคะนี่นะคะนี่กำลังไหล จริงๆแล้วนะคะ เราต้องหาหลักนะคะที่เป็นมะพร้าวหรือว่า สามารถให้รากของเขาตัวนี้นะคะเนี่ยรากอากาศของเขานะคะ เกาะได้นะ ถ้าเราจะทำพันธุ์เนาะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราปล่อยไปเราไม่มีไม้ค้ำตัวนี้ อันนี้ไปเอาขโมยของหลักบอนมา ถ้าเราไม่ทำหลักค้ำเขาก็จะเนี่ย ยอดจะไม่ไม่ตรงไม่สวยมันจะโอนเอ็นไปมานะคะ อันนี้เราใช้หลักของ ตัวบอนนะคะ นี่บอนพวกนี้ นี่อาศัยมา ทำ ที่อ่าค้ำให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้แตะอีกประมาณสักสองสามใบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดยอดแล้วค่ะ จริงๆเราต้องใช้หลักประมาณนี้เนาะ นี่นี่นี่หลักของ มะพร้าวนี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆตรงนู้น นี่เราต้องทำหลักให้เขาประคองตรงนี้ การตัดขยายพันธุ์นะคะก็ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นรากอากาศไหมคะ ถ้าเราจะตัดขยายพันธุ์นะคะ ถ้าเราจะใช้จำนวนนะคะ เอาจำนวนก็ ตัดตรงข้อตรงนี้ได้นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ หนึ่งข้อ สองข้อได้นะคะ แต่ถ้ายอดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ให้ติดไปสักประมาณสองใบสามใบประมาณนี้ได้ เพราะว่าเขาก็จะสวยเนาะ แต่ถ้าเราจะทำจำนวนนะคะ ปล่อยให้ยอดของเขานะคะ ขึ้นไปก่อน ให้ขึ้นอีกสักประมาณ สามสี่ ใบเนาะ แล้วเขาตัดตามข้อนะคะ ข้อละใบอย่างนี้เนาะ มันก็เขาก็จะได้จำนวนนะคะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ แล้วก็ราคาด้วยนะคะ ตอนนี้ออมชมพูค่ะ ประคองไว้ก่อน นี่นะคะ ขยายพันธุ์ง่ายๆ ส่วนดินที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นพวกขุยมะพร้าวมะพร้าวสับนะคะ แต่ต้องแช่น้ำเอาไว้สักหนึ่งคืนก่อนนะคะ เพราะว่า อ่าให้เขานะคะ คายแก๊สคาย สิ่งที่แบบว่าจะทำให้เกิดเชื้อรานะคะ ออกไปก่อน นะคะ กกของเขา อันนี้ตั้งแม่ไว้ ได้ประมาณเดือนแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ กกกำลังสวยเลย อันนี้เอามา อาศัยวางไว้กับน้องบอนเนาะ กำลังขึ้นยอดนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจออมชมพูก็ทักกันมาได้นะคะ ของจะเข้ากันมาอีกทีนึงก็ประมาณวันที่สามสิบเนาะ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ สนใจก็ทักกันมาได้นะคะ กระถางละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่รวมส่งค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักกันมาได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอลากันไปก่อน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจก็ทักกันมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ